บรรยากาศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่ตึงเครียด แต่คือความเงียบที่กดดัน ราวกับทุกลมหายใจกำลังรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทันทีที่เข็มนาฬิกาเดินพ้นเส้นตาย 72 ชั่วโมง ซึ่งรัฐบาลไทยกำหนดไว้สำหรับการเจรจาทางการทูต ความหวังในการคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธีก็เริ่มเลือนหาย ฝ่ายกัมพูชายังคงไม่มีสัญญาณถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อน ขณะเดียวกันรายงานด้านความมั่นคงยังพบความเคลื่อนไหวทางทหารที่ผิดปกติในพื้นที่จังหวัดพระตะบองอย่างต่อเนื่อง ในมุมมองของฝ่ายความมั่นคงไทยนี่ไม่ใช่เพียงแรงกดดันทางการเมือง แต่เป็นการท้าทายอำนาจอธิปไตยที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี เสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นในหลายชุมชน ตามแนวชายแดน ประชาชนเริ่มอพยพออกจากพื้นที่ตามแผนที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า ทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างเป็นระบบภายใต้แผน รับมือด้านความมั่นคงของกองทัพบก นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจำนวนมากมองว่าสถานการณ์ครั้งนี้แตกต่างจากการปะทะในอดีตอย่างชัดเจน เพราะนี่ไม่ใช่การปะทะด้วยอาวุธเบา และไม่ใช่การยิงตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ แต่คือการเผชิญหน้าที่อาศัยเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง การข่าวและความเร็วในการตัดสินใจ เมื่อคำสั่งจากศูนย์บัญชาการระดับสูงถูกส่งออกไป กองทัพอากาศไทยได้เข้าสู่ภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด โดยมีรายงานว่าอากาศยานรบซึ่งติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงจากยุโรปถูกจัดเตรียมไว้สำหรับภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ ข้อมูลจากฝ่ายข่าวกรองระบุว่าเป้าหมายในจังหวัดพระตะบองนั้นไม่ใช่เพียงฐานทัพธรรมดา แต่เป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินและศูนย์ควบคุมระบบอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการโจมตีในระยะลึกถึง 31 กิโลเมตร การตัดสินใจของฝ่ายไทยในช่วงเวลานี้จึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนเชิงยุทธศาสตร์ ว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้เกิดการละเมิดอธิปไตย แม้เพียงพื้นที่เล็กน้อย ขณะเดียวกันสายตาของประชาคมโลกเริ่มจับจ้องมาที่ภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะบทบาทของจีน ซึ่งเป็นทั้งนักลงทุนรายใหญ่ในกัมพูชา และเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สถานการณ์ที่กำลังก่อตัวขึ้น จึงไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน แต่คือเกมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน ซึ่งทุกการตัดสินใจอาจส่งผลต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่หลายฝ่ายเรียกว่า บทใหม่ของความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากความเงียบตลอด 72 ชั่วโมงก่อนหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังไม่ใช่ความนิ่งเฉย แต่คือการเตรียมการเชิงยุทธศาสตร์อย่างเข้มข้น ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของไทยระบุชัดว่าเป้าหมายในจังหวัดพระตะบองไม่ใช่ฐานทัพทั่วไป หากแต่เป็นโครงสร้างยุทธศาสตร์ระดับสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานระยะยาว ประกอบด้วยเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินหลายชั้น ศูนย์ควบคุมการยิง ระบบสื่อสาร และคลังเก็บยุทโธปกรณ์จำนวนมาก รวมถึงระบบจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ที่มีศักยภาพยิงเข้าสู่พื้นที่ฝั่งไทยได้ลึกถึง 31 กิโลเมตร ในมุมมองของฝ่ายความมั่นคง หากโครงสร้างนี้ถูกปล่อยให้พร้อมใช้งานเต็มรูปแบบ ความเสี่ยงต่อพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนพลเรือนตามแนวชายแดนจะเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายไทย จึงถูกอธิบายว่าเป็นการป้องกันเชิงรุกมากกว่าการขยายความขัดแย้ง เป้าหมายคือการลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อปฏิบัติการเริ่มต้นอากาศยานของกองทัพอากาศไทยซึ่งติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงจากยุโรปได้เข้าสู่พื้นที่เป้าหมายด้วยรูปแบบการบินที่ลดการตรวจจับจากเรดาร์ การโจมตีไม่ได้มุ่งเน้นพื้นที่โดยรอบ แต่เลือกทำลายเฉพาะจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด ภาพจากการประเมินภาคสนามแสดงให้เห็นว่าแสงจากการระเบิดต่อเนื่องสะท้อนถึงการคำนวณที่แม่นยำในระดับสูง ระบบสื่อสารหลักของฐานดังกล่าว ทั้งผ่านดาวเทียมและสายใยแก้วนำแสง ถูกตัดขาดเกือบพร้อมกัน ส่งผลให้การสั่งการภายในเกิดความล่าช้า ศูนย์ควบคุมไม่สามารถประสานงานกับหน่วยย่อยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ตามมาคือความโกลาหลในระบบบัญชาการ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดอ่อนสำคัญของโครงสร้างทางทหารที่พึ่งพาเทคโนโลยีรุ่นเก่า นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่าหัวใจของปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่จำนวนอาวุธที่ใช้ แต่คือคุณภาพของข้อมูลข่าวกรองและความแม่นยำในการเลือกเป้าหมาย อาวุธจากยุโรปที่ถูกนำมาใช้งาน มีขีดความสามารถในการเจาะโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กหนาหลายเมตร ทำให้พื้นที่ที่เคยถูกประเมินว่าปลอดภัย กลับไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ความเงียบในช่วงก่อนหน้าจึงถูกแทนที่ด้วยแรงสั่นสะเทือน ไม่เพียงในเชิงกายภาพ แต่รวมถึงแรงกระเพื่อมทางจิตวิทยา เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจน ว่ารูปแบบการเผชิญหน้าได้เปลี่ยนจากการวัดกำลังแบบดั้งเดิม มาเป็นการแข่งขันด้านเทคโนโลยี ความเร็วในการตัดสินใจและการควบคุมข้อมูลข่าวสาร ขณะเดียวกัน สายตาของประชาคมโลกเริ่มจับจ้องมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างใกล้ชิด คำถามสำคัญไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ของการโจมตีเพียงอย่างเดียว แต่คือผลกระทบต่อดุลอำนาจในภูมิภาค และบทบาทของมหาอำนาจ โดยเฉพาะจีน ซึ่งมีทั้งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในกัมพูชา และความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับไทย สิ่งที่เกิดขึ้นในพระตะบองจึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ทางทหารในพื้นที่หนึ่ง แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในสมการความมั่นคงของภูมิภาค ซึ่งอาจส่งผลต่อแนวทางการตัดสินใจของทุกฝ่ายในช่วงเวลาต่อจากนี้ หลังจากการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ในพื้นที่พระตะบองสิ้นสุดลงเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความเสียหายทางกายภาพของโครงสร้างทางทหารเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปสู่ระดับจิตวิทยา และระบบการสั่งการภายในของฝ่ายกัมพูชาอย่างชัดเจน รายงานจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า ระบบควบคุมและสื่อสารที่ถูกตัดขาดอย่างกระทันหัน ทำให้หลายหน่วยในพื้นที่ไม่สามารถรับคำสั่งที่ชัดเจนได้ ส่งผลให้การตอบสนองในสนามรบขาดความเป็นเอกภาพ ความสับสนดังกล่าวทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเกิดการระเบิดต่อเนื่องภายในคลังเชื้อเพลิงและคลังอาวุธใต้ดิน ความร้อนสะสมในระดับสูงทำให้ระบบหล่อเย็นล้มเหลว และโครงสร้างภายในเริ่มแตกร้าว การประเมินภายหลังชี้ว่ายุทโธปกรณ์จำนวนมากที่ถูกเก็บไว้ภายในฐาน ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกต่อไป ซึ่งรวมถึงระบบจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ที่เคยถูกวางแผนไว้สำหรับการใช้งานเชิงยุทธศาสตร์ ในพื้นที่โดยรอบมีรายงานว่ากำลังพลของฝ่ายกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ต้องถอนตัวออกจากจุดตั้งกำลังอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางควันและฝุ่นที่ปกคลุมพื้นที่ป่าอย่างหนาแน่น ความพยายามในการตอบโต้ด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพารุ่น QR3 เกิดขึ้นเป็นระยะ แต่ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมได้มากนัก เนื่องจากฝ่ายไทยมีการใช้ระบบรบกวนสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่าอย่างเห็นได้ชัด นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความแตกต่างของขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีอย่างชัดเจน ฝ่ายหนึ่งพึ่งพาระบบที่พัฒนามาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ขณะที่อีกฝ่ายใช้แนวคิดการรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายหน่วยเข้าด้วยกันแบบ Real Time ความแตกต่างนี้ทำให้การตัดสินใจในสนามรบมีความเร็วและความแม่นยำที่เหนือกว่า ผลกระทบจากเหตุการณ์ในพระตะบองไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับยุทธวิธี แต่เริ่มส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงระดับการเมืองและการบังคับบัญชาภายในกรุงพนมเปญ มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเกิดความเห็นต่างภายในกลุ่มผู้บังคับบัญชาระดับสูงเกี่ยวกับแนวทางการตอบสนองต่อสถานการณ์ ความกังวลหลักคือ หากมีการยกระดับการใช้อาวุธที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนของไทย อาจนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงและยากต่อการควบคุมมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันฝ่ายไทยยังคงยึดมั่นในแผนปฏิบัติการที่วางไว้ โดยขยายรัศมีการเฝ้าระวังออกไปถึง 31 กิโลเมตรจากแนวชายแดน เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการโจมตีด้วยจรวดวิถีโค้งที่อาจหลงเหลืออยู่ การสั่งการในระดับสนามรบดำเนินไปอย่างเป็นระบบ ด้วยการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยทหารภาคพื้น หน่วยปืนใหญ่ และกองทัพอากาศอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ในช่วงเวลานี้จึงถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะสงครามในลักษณะใหม่นี้ไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนกำลังพลเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับข้อมูลข่าวสาร ความเร็วในการตัดสินใจ และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์โดยรวม เหตุการณ์ในพระตะบองจึงกลายเป็นตัวอย่างที่สะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบความมั่นคงในภูมิภาคอย่างชัดเจน ผลกระทบจากสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดน ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในสนามปฏิบัติการทางทหาร แต่เริ่มสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนในชีวิตของประชาชน และบนเวทีระหว่างประเทศภายในประเทศไทย หน่วยงานความมั่นคงและฝ่ายปกครองได้ยกระดับแผนรองรับผู้อพยพขึ้นสู่ขั้นสูงสุด โดยเฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์และสุรินทร์ซึ่งถูกประเมินว่าอยู่ในรัศมีความเสี่ยงจากอาวุธวิถีโค้งระยะไกล การจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวขนาดใหญ่เป็นไปอย่างเร่งด่วนและเป็นระบบ เพื่อรองรับประชาชนจำนวนมากที่ต้องออกจากพื้นที่บ้านเรือนของตนเอง หนึ่งในจุดที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือการปรับใช้พื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ให้กลายเป็นศูนย์พักพิงด้านมนุษยธรรม มีการวางระบบคัดกรอง การลงทะเบียน และการดูแลขั้นพื้นฐานอย่างรอบด้าน เพื่อลดความตื่นตระหนกและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน ขณะเดียวกัน แนวคิดการให้ประชาชนบางส่วนไปพักอาศัยกับญาติในพื้นที่ปลอดภัย ก็ถูกนำมาใช้ควบคู่กัน เพื่อลดความแออัดและรักษาคุณภาพการดูแล บรรยากาศภายในศูนย์พักพิง แม้จะเต็มไปด้วยความกังวล แต่ก็มีความพยายามสร้างความผ่อนคลายผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การฉายภาพยนตร์กลางแจ้งและการแสดงดนตรี เพื่อช่วยลดแรงกดดันทางจิตใจของผู้ที่ต้องละทิ้งบ้านเรือนชั่วคราว ภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของสถานการณ์ความมั่นคง ซึ่งไม่ใช่เพียงเรื่องอาวุธหรือยุทธศาสตร์ แต่คือการบริหารจัดการชีวิตของผู้คนจำนวนมาก ในขณะเดียวกันบนเวทีระหว่างประเทศ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลายเป็นประเด็นที่สื่อระดับโลกเริ่มให้ความสนใจ รายงานจากสำนักข่าวนานาชาติหลายแห่ง ได้นำเสนอภาพและข้อมูลที่สะท้อนถึงความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะรายงานที่กล่าวถึงความไม่เป็นเอกภาพภายในกองกำลังฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณของแรงกดดันภายในที่กำลังก่อตัว คลิปวิดีโอและข้อมูลที่ถูกเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ ได้จุดประกายการถกเถียงอย่างกว้างขวาง บางส่วนเป็นความพยายามสร้างภาพลักษณ์ด้านความพร้อมทางทหาร ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่าการสื่อสารลักษณะนี้มีเป้าหมายเชิงจิตวิทยามากกว่าผลทางยุทธศาสตร์จริง เพราะในทางปฏิบัติ ความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีและระบบการตรวจจับยังคงเป็นปัจจัยชี้ขาด ท่ามกลางแรงกดดันดังกล่าว บทบาทของประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะจีนถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด จีนมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจำนวนมากในกัมพูชา แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้ความตึงเครียดลุกลามจนกระทบเสถียรภาพของภูมิภาค รายงานระบุว่าการสื่อสารในระดับการทูตได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นไปที่การลดความตึงเครียดและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมากกว่าการสนับสนุนทางทหาร สถานการณ์ในช่วงเวลานี้จึงเปรียบเสมือนการยืนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการควบคุมและการลุกลาม ทุกฝ่ายต่างตระหนักดีว่าการตัดสินใจเพียงเล็กน้อย อาจส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ทั้งต่อประชาชน เศรษฐกิจ และเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุการณ์ตามแนวชายแดนจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสองประเทศ แต่เป็นบททดสอบสำคัญของการบริหารความขัดแย้งในโลกยุคใหม่ ท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลาย การเคลื่อนไหวในสนามการเมืองระหว่างประเทศเริ่มทวีความสำคัญมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหตุการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงความขัดแย้งทวิภาคีอีกต่อไป แต่กลายเป็นประเด็นที่ส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในภาพรวม บรรดาประเทศในอาเซียนต่างแสดงความกังวลและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดกลั้น พร้อมผลักดันให้มีการเจรจาเพื่อลดระดับความตึงเครียดโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม ในเชิงปฏิบัติ เสียงเรียกร้องจากเวทีการทูตกลับเดินทางมาถึงสนามความเป็นจริงได้อย่างจำกัด เนื่องจากแต่ละฝ่ายต่างต้องคำนึงถึงแรงกดดันภายในประเทศของตนเอง สำหรับฝ่ายกัมพูชา ความเสียหายต่อโครงสร้างทางทหาร และความไม่เป็นเอกภาพภายในกองกำลังทำให้ผู้นำต้องเผชิญกับคำถามด้านความชอบธรรมและความเชื่อมั่น ในขณะที่ฝ่ายไทยก็ต้องรักษาจุดยืนด้านอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก ในบริบทนี้ บทบาทของจีนถูกจับตามองมากเป็นพิเศษ จีนถือเป็นนักลงทุนรายใหญ่และมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจในกัมพูชา แต่ในขณะเดียวกันก็มีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของเศรษฐกิจอาเซียน ท่าทีที่ระมัดระวังของปักกิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามรักษาสมดุลระหว่างผลประโยชน์หลายด้าน รายงานจากแหล่งข่าวทางการทูตระบุว่า จีนเน้นการสื่อสารหลังฉากและการสนับสนุนด้านมนุษยธรรมมากกว่าการแสดงบทบาททางทหารอย่างเปิดเผย นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่าสถานการณ์ในขณะนี้ เปรียบเสมือนการเดินอยู่บนปากเหวแห่งการยกระดับความขัดแย้ง หากการตอบโต้ทางทหารขยายวงกว้างขึ้น ความเสี่ยงที่จะดึงประเทศภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเพิ่มสูงตามไปด้วย นี่คือเหตุผลที่หลายฝ่ายพยายามผลักดันให้การเจรจาลับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะยังไม่ปรากฏผลลัพธ์ที่ชัดเจนต่อสาธารณะ ขณะเดียวกันสื่อระดับโลกยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การรายงานข่าวที่สะท้อนถึงความเปราะบางภายในกองกำลังฝ่ายกัมพูชา รวมถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจจากการหยุดชะงักของการค้าชายแดน ได้เพิ่มแรงกดดันทางการเมืองให้กับทุกฝ่าย การปิดด่านและการหยุดชะงักของกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่เพียงส่งผลต่อท้องถิ่น แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงห่วงโซ่อุปทานในระดับภูมิภาคในภาพรวม สถานการณ์ในช่วงเวลานี้จึงไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าทางทหาร แต่คือการทดสอบความสามารถของผู้นำในการบริหารความเสี่ยงและควบคุมวิกฤต การตัดสินใจแต่ละครั้งมีน้ำหนักมากกว่าที่เคย เพราะอาจกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ไปอีกยาวนาน เหตุการณ์ตามแนวชายแดนจึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของเกมการเมืองระหว่างประเทศ ที่ทุกฝ่ายต่างต้องเดินอย่างระมัดระวัง เมื่อแรงกดดันในระดับการเมืองระหว่างประเทศยังคงดำเนินต่อไป สถานการณ์ในระดับสนามรบตามแนวชายแดนก็เริ่มเผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการเผชิญหน้าอย่างชัดเจน รายงานจากพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 ระบุว่าสถานการณ์ได้เข้าสู่ภาวะการปะทะในหลายจุดพร้อมกัน โดยเฉพาะบริเวณช่องทางยุทธศาสตร์สำคัญ เช่น ช่องบก ช่องอานม้า และพื้นที่ป่าทึบตามแนวเทือกเขาที่เป็นเส้นแบ่งเขตแดน การปะทะในช่วงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการยิงตอบโต้ด้วยอาวุธเบา แต่เป็นการผสมผสานของการเคลื่อนกำลัง การตรวจจับ และการควบคุมพื้นที่อย่างเป็นระบบ ฝ่ายกัมพูชามีรายงานการเสริมกำลังในหลายจุด ซึ่งถูกมองว่า เป็นความพยายามสร้างแรงกดดันและทดสอบความสามารถในการตอบสนองของฝ่ายไทย ขณะที่ฝ่ายไทยเน้นการตรึงกำลังและรักษาพื้นที่สำคัญ โดยหลีกเลี่ยงการขยายวงความขัดแย้งเกินความจำเป็น สิ่งที่นักวิเคราะห์ให้ความสนใจเป็นพิเศษคือความแตกต่างของแนวคิดการรบ ฝ่ายหนึ่งยังคงพึ่งพาการกระจายกำลังและการยิงในวงกว้าง ขณะที่อีกฝ่ายใช้การประสานงานผ่านระบบข้อมูลและการตรวจจับที่ทันสมัย โดรนสอดแนมและระบบตรวจจับความร้อน ถูกนำมาใช้เพื่อเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวตลอดแนวชายแดน ทำให้การเคลื่อนย้ายกำลังในพื้นที่เปิดเผยถูกตรวจพบได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพิกัดเป้าหมายถูกระบุอย่างชัดเจน ข้อมูลจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้องแบบเรียลไทม์ การตัดสินใจในระดับสนามรบจึงเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น รูปแบบนี้สะท้อนแนวคิดของสงครามยุคใหม่ ที่ความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่จำนวนกำลังพลเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการเชื่อมโยงข้อมูลและความเร็วในการประมวลผล ในขณะเดียวกัน การใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาของฝ่ายกัมพูชา แม้จะถูกนำมาแสดงผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ด้านความพร้อม แต่ในเชิงยุทธวิธีกลับมีข้อจำกัดทั้งด้านระยะและความแม่นยำ นักวิเคราะห์มองว่าการเผยแพร่ภาพเหล่านี้มีผลในเชิงจิตวิทยามากกว่าการเปลี่ยนดุลกำลังในสนามรบจริง สถานการณ์ตามแนวชายแดนในช่วงเวลานี้จึงถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านจากการปะทะแบบดั้งเดิม ไปสู่การเผชิญหน้าที่อาศัยเทคโนโลยี การข่าวและการบริหารข้อมูลเป็นหลัก ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง และทุกการตัดสินใจมีผลสะเทือนในวงกว้างมากขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่า รูปแบบของความขัดแย้งในภูมิภาคนี้กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งความได้เปรียบจะถูกกำหนด โดยใครที่สามารถควบคุมข้อมูลและจังหวะของสถานการณ์ได้ดีกว่า เมื่อความตึงเครียดตามแนวชายแดนยืดเยื้อออกไป ผลกระทบที่เริ่มปรากฏชัดมากขึ้นคือด้านเศรษฐกิจและความเชื่อมั่น ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับภูมิภาค การปิดด่านชายแดนและการหยุดชะงักของการค้าข้ามแดน ส่งผลโดยตรงต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เคยคึกคัก เส้นทางโลจิสติกส์หลายจุดถูกปรับเปลี่ยนหรือชะลอการใช้งาน ทำให้ผู้ประกอบการและแรงงานในพื้นที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายไทยได้แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการวิกฤตในเชิงระบบ ทั้งการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ การรักษาเสถียรภาพภายใน และการสื่อสารเชิงนโยบายที่มุ่งเน้นความชัดเจนและความต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ช่วยพยุงความเชื่อมั่นของสังคมในช่วงเวลาที่แรงกดดันจากภายนอกเพิ่มสูงขึ้นในทางตรงกันข้าม รายงานจากฝั่งกัมพูชาสะท้อนภาพความตึงเครียดภายใน ทั้งในเชิงการจัดการทรัพยากรและความเชื่อมั่นของกำลังพล ซึ่งกลายเป็นปัจจัยซ้ำเติมสถานการณ์โดยรวม ในมุมมองของนักวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตอกย้ำบทเรียนสำคัญของความมั่นคงยุคใหม่ นั่นคือการลงทุนในเทคโนโลยี การข่าวและการฝึกกำลังพลอย่างต่อเนื่อง มีผลต่อความสามารถในการควบคุมสถานการณ์มากกว่าการพึ่งพาปริมาณกำลัง หรืออาวุธแบบดั้งเดิม การใช้ระบบการรบแบบเครือข่าย การตัดสินใจที่รวดเร็ว และการเลือกเป้าหมายอย่างแม่นยำ ได้กลายเป็นตัวแปรหลักของสมการความมั่นคงในภูมิภาค ในระดับภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาถูกบันทึกไว้ในฐานะกรณีศึกษาของการเปลี่ยนผ่านรูปแบบความขัดแย้ง จากการเผชิญหน้าเชิงพื้นที่ ไปสู่การแข่งขันด้านข้อมูล เทคโนโลยี และการจัดการความเสี่ยง บทบาทของมหาอำนาจภายนอก โดยเฉพาะจีน ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องคำนึงถึง การรักษาสมดุลระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และเสถียรภาพของภูมิภาค กลายเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เมื่อมองไปข้างหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะหรือความได้เปรียบในเชิงยุทธวิธี แต่คือสัญญาณเตือนว่าความขัดแย้งใด ๆ หากขาดการบริหารด้วยสติและปัญญา อาจสร้างต้นทุนมหาศาลให้กับทุกฝ่าย ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์นี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของรัฐ ไม่ได้อยู่ที่การขยายความขัดแย้ง แต่คือความสามารถในการปกป้องผลประโยชน์ที่ชอบธรรม ควบคุมสถานการณ์ และเปิดพื้นที่ให้การเจรจาเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม บทสรุปเชิงยุทธศาสตร์ของสถานการณ์นี้จึงชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งการตัดสินใจทุกขั้นตอนต้องคำนึงถึงผลกระทบที่เชื่อมโยงกันทางด้านทหาร เศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการทบทวนแนวคิดด้านความมั่นคงของทั้งภูมิภาคในระยะยาว เมื่อฝุ่นควันจากเหตุการณ์ตามแนวชายแดนเริ่มจางลง ภาพที่ปรากฏชัดขึ้นไม่ใช่เพียงร่องรอยความเสียหายทางกายภาพ แต่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของความคิดด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุการณ์ที่พระตะบองได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ ที่การตัดสินผลไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเผชิญหน้าตรงๆ เพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นการผสานกันของข้อมูล เทคโนโลยี และการบริหารความเสี่ยงในระดับรัฐสำหรับประเทศไทย เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดการป้องกันที่เน้นความแม่นยำ การควบคุมสถานการณ์ และการลดผลกระทบต่อพลเรือน การบริหารจัดการผู้อพยพ การสื่อสารกับสังคม และการรักษาเสถียรภาพภายในประเทศ ถูกนำมาใช้ควบคู่กับการตัดสินใจด้านความมั่นคงอย่างเป็นระบบ ภาพรวมเหล่านี้ช่วยเสริมความเชื่อมั่นว่า การปกป้องอธิปไตยสามารถดำเนินไปพร้อมกับความรับผิดชอบต่อประชาชนได้ ในอีกด้านหนึ่ง เหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างแรงกดดันให้กับฝ่ายกัมพูชา ทั้งในเชิงโครงสร้างการบังคับบัญชา ความเชื่อมั่นภายใน และภาพลักษณ์บนเวทีระหว่างประเทศ ความท้าทายที่แท้จริงจึงไม่ใช่เพียงการฟื้นฟูขีดความสามารถทางทหาร แต่คือการจัดการกับผลกระทบทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมที่ตามมาในระยะยาวสำหรับประชาคมระหว่างประเทศบทเรียนจากสถานการณ์นี้ตอกย้ำว่า ความขัดแย้งในภูมิภาคที่มีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจสูง ย่อมส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ การรักษาสมดุลระหว่างผลประโยชน์และเสถียรภาพจึงกลายเป็นโจทย์สำคัญ มหาอำนาจที่เกี่ยวข้องต้องเดินอย่างระมัดระวัง เลือกใช้บทบาทการทูตและมนุษยธรรม เพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับความตึงเครียดที่ยากจะควบคุม เมื่อมองไปข้างหน้า ทิศทางของภูมิภาคจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ หลังเหตุการณ์นี้การกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาด้วยกรอบความคิดใหม่ การยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และการสร้างกลไกป้องกันความเสี่ยงร่วมกัน อาจเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามซ้ำรอยเดิม ท้ายที่สุด เหตุการณ์ที่เริ่มต้นจากเส้นตาย 72 ชั่วโมง ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญของยุคสมัยใหม่ บทเรียนที่บอกเราว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของรัฐ ไม่ได้วัดจากการขยายความขัดแย้ง แต่จากความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ปกป้องผลประโยชน์ที่ชอบธรรม และเปิดทางให้สันติภาพเกิดขึ้นได้ในเวลาที่เหมาะสม และนั่นคือทิศทางที่ทั้งภูมิภาคกำลังถูกบังคับให้เลือกเดินต่อไป